กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนมาพบกับสาวเอื้องพาแซ่บ Channel มื้อนี้สาวเอื้องจะพามาฉลอง 1,000 subscribe ที่มามอบกำลังใจให้สาวเอื้องด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าสาวเอื้องก็กราบขอบพระคุณมากมายที่มาให้กำลังใจสาวเอื้อง <laughs> แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดี <laughs> ทุกท่านนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแล้วก็กำลังใจทุกท่านนะคะ เพราะว่าผู้ใดเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าสาวเอื้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะมื้อนี้สาวเอื้องสิมาฉลองต้มเป็ดปลาไหลต่างประเทศ 1,000 subscribe ของสาวเอื้องนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆ <laughs> สาวเอื้องก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้สาวเอื้องตลอดนะคะ ทุกท่านนะคะ แล้ว <laughs> ก็สาวเอื้องก็กราบขอบพระคุณเจ้าพ่อน้อย Channel <laughs> ที่มาเป็นกำลังใจให้สาวเอื้องแล้วก็แม่ไพสวีเดนนะคะยายไพสวีเดนนะคะ แล้วก็น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่มาให้สาวเอื้องรู้จักกับเจ้าพ่อน้อย แล้วก็ผู้สนับสนุน แล้วก็ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือบริษัท YouTube นะคะที่มานำเสนอคลิปดีๆของสาวเอื้องแล้วก็เฮ็ดให้สาวเอื้องได้มีความ <laughs> อยากทำตามที่สาวเอื้องต้องการแบบว่า <laughs> อยากทำ YouTube อยากทำแบบกินอย่างนี้นะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ามาเป็นกำลังแรงใจให้สาวเอื้องต่อๆไปนำแน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้สาวเอื้องนำแน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า <laughs> เว้าหลาย <laughs> มาจ้ามาฉลองกับสาวเอื้องเลยจ้าต้มเป็ดปลาไหลต่างประเทศสาวเอื้องก็เพิ่งเคยกินครั้งแรก สาวเอื้องคือต้มไปแล้วก็ชิมน้ำไปนะคะ สาวเอื้องก็ยังบ่ทันเคยกินปลาไหลต่างประเทศ สาวเอื้องก็แต่ถ้าปลาไหลบ้านนอกของเราก็สาวเอื้องก็จะกินของโปรดสาวเอื้องเลยนะคะ <laughs> ผู้ใดบ่กินสาวเอื้องก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามารับชมสาวเอื้องนะคะ อย่า <laughs> ไม่ต้องดราม่านะคะ <laughs> ผักเคียงๆสาวเอื้องก็บ่มีหลายเด้อจ้าผักชีแล้วก็ <laughs> เหียงพริกหยวกสาวเอื้องเอิ้นพริกหยวกเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแล้วก็มีต้นหอมนะคะ แล้วก็มีสะระแหน่ผักสะระแหน่ค่ะ mint pepper <laughs> แล้วก็จะมีสายจวดของสาวเอื้องนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวของสาวเอื้องข้าวเหนียวหนึ่งห่อนๆพ่อแม่พี่น้องจ๋า มีข้าวเหนียวนิดนึงนะคะ สาวเอื้องก็สิมากินนำปลาไหลเด้อจ้าอ้าวลืมเอาจานมาแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้าสาวเอื้องสิใส่กระดูกหม่องใดบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวมาฉลองแล้วก็มีตำแจ่วนะคะตำแจ่วเดี๋ยวสาวเอื้องไปเอา จานมาใส่กระดูกปลาไหลแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> มาและจ้ามาและจ้า <laughs> ลืมเอาจานใส่กระดูกปลาไหล นี่จ้าสาวเอื้องต้มมันฮ้อนพ่อแม่พี่น้องจ้าปลาไหล ยังฮ้อนอยู่เด้จ้า มาจ้ามาฉลอง 1,000 subscribe กับสาวเอื้องเด้อจ้าสาวเอื้องก็ขอ ฉลอง <laughs> ผู้ใดบ่กินก็บ่ว่ากันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาจ้ามาแซ่บๆกับสาวเอื้องเลยจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆบ่ติดมือดอกสาวเอื้องว่ามันยังร้อนอยู่ พออุ่นๆ <laughs> ปั้นข้าวเหนียว มากินต้มเป็ดปลาไหลต่างประเทศกับสาวเอื้องเทื่อแรก เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าต้มเป็ดปลาไหล <laughs> มีแจ่ว แจ่วพริกสด ตำใส่กระเทียม ว้าย ปลาไหลอัน มันคือเปื่อยแท้พ่อแม่พี่น้องจ๋าสาวเอื้องต้มโดนสาวเอื้องย้านมันบ่เปื่อย อืม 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 จำน้ำ ครั้งแรกของสาวเอื้องเลย ต้มจนเปื่อย <laughs> บ่แม่นต้มคนเด้อ <laughs> ต้มปลาไหล <laughs> สาวเอื้องของแท้เด้อค่ะ Channel <laughs> จิรูดขึ้นหรือรูดลงพ่อแม่พี่น้องจ๋า <laughs> ยังบ่เคยกินแบบนี้ แป๊บนึง หันปิด เสียงชัดกล้องชัดไหมคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แซ่บแห้งหลาย แซ่บแซ่บ สาวเอื้องพาแซ่บเนาะ ต้องลอง <laughs> ไม่ลองไม่รู้ใช่ไหมคะ แต่เหมือนปลาไหลบ้านเราเลยนะคะ สาวเอื้องกิน <laughs> เชื่อข้อยไหม <laughs> ผักชี สาวเอื้องเอิ้นผักชีเด้อจ้าบ้านสาวเอื้อง หอม จ้ำน้ำ มีผักแพวแฮ่งสิแซ่บพ่อแม่พี่น้องจ๋า ต้มซั่วไปเลยค่ะ คือต้มไก่ จ้ำน้ำ ลืมใส่สมุนไพร <laughs> ลืมบอกคุณสาซื้อมาให้ แจ่ว แซ่บแฮง แซ่บแซ่บ บ่แม่นแซ่บธรรมดา <laughs> อยากสิบอก <laughs> ลืมบอกว่าอันสาวเอื้องก็ <laughs> ขอบพระคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังสาวเอื้องก็คือคุณสานะคะ <laughs> อันที่สั่งปลาไหลมาให้สาวเอื้อง <laughs> แล้วก็ทุกคลิปนะคะ เพิ่นก็อยากให้สาวเอื้องเฮ็ดคลิปนะคะ <laughs> ต้มจนเปื่อย พ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง ยังมีควันอยู่เด้ เห็นควันบ่ คือบ่ค่อยเห็น ป๊าด ต้มเปื่อยค่ะ แซ่บ ของแท้ <laughs> Channel ของแท้ <laughs> ส่วนสิตั้งกล้องได้ ข้อยก็ต้มมันร้อน ต้ม <laughs> สามรอบจนเปื่อยหมด <laughs> ยังแซ่บอยู่ แจ่ว กินบ่ปากบ่เว้าเนาะ <laughs> สาวเอื้องก็กราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจ โอ้ย เว้ากะลิ้นรัวแหละ <laughs> ไม่ มีผักแพวแฮงสิแซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า ต้มซั่ว แซ่บ ใครไม่เคยกินก็ต้องลองนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า สาวเอื้องติดใจแล้วสาวเอื้องสิสั่งมาอีกอยู่ ฉลองแชมเปญกัน ป๊าด เสียงเปิดไหม <laughs> น้ำโออิชิข่อย มาฉลองกับสาวเอื้องเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าสาวเอื้องก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ เป็น FC เก่าแล้วก็เป็น FC ใหม่พ่อแม่พี่น้องที่มาให้กำลังใจสาวเอื้องทุกท่านเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาฉลองกับสาวเอื้องนำแน่เด้อจ้า <laughs> สาวเอื้องก็สิไปเป็นกำลังแรงใจให้พ่อแม่พี่น้องคือกันเด้อจ้า <laughs> ช่วงนี้มันยากบ่ได้ตอบคอมเมนต์กะสาวเอื้องสิ จะทยอยตอบ <laughs> เว้าลิ้นรัว <laughs> เว้าลิ้นรัวแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า สาวเอื้องก็สิทยอยตอบเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าตอบช้าแต่ก็ สาวเอื้องก็ไปรัวๆเหมือนเดิมนะคะ <laughs> เลิฟๆเหมือนกันนะคะ จกข้าวเหนียวกัน <laughs> บ่ได้กิน กินแต่จวด <laughs> โอ้ย แซ่บอีหลี ที่แรกสาวเอื้องย้านเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า <laughs> มันน่ากลัวมากเลย ตัวใหญ่มากเลยนะคะ 4 ตัวโลอ่ะ มึง โอ้ย ต้มโดนไหล แซ่บ ป๊าด ต้มโดน ปลาไหลเขาสดสดนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแต่สาวเอื้องต้มโดน ครั้งแรกเนาะ เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่า <laughs> ถ้าอยากได้ของที่อยู่สูง จะไกลแค่ไหนก็ยังทนอยู่ <laughs> ร้องผิดหรือร้องถูกเนาะ <laughs> ไปตามอารมณ์เด้อจ้าอย่าถือสาสาวเอื้องเด้อสาวเอื้องก็ มักเพลงใดก็ไปเพลงนั้น <laughs> หมุนหมดเลยอะปลาไหล ไอ้ปลาไหลข่อย จะบอกว่าอิ่มแหละพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> 3 ตัวโลเนาะ 4 ตัวโล <laughs> ถ้ากินกับข้าวเหนียวสาวเอื้องบ่ค่อยสู้จ้ะ กินได้หน่อยเดียว <laughs> อิ่มจวดบ่ แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ สงสัยอิ่มจวด นี่แน่ เนื้อขาวขาวพ่อแม่พี่น้องจ้าสด ก็จะใส่กล่องมาให้สาวเอื้องแม่จ้า ตัวใหญ่ครับ ดูหางสิคะ <laughs> โอ้ย <laughs> จำเจ้าก่อน <laughs> อิ่มแม่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ขอโทษค่ะ เลอทักรักเธอ <laughs> เดี๋ยวสิหาว่าบ่ทักอีก <laughs> อันนี้มันเลอนะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเลอทักรักเธอ อันเลออีหยังกับเลอฉลอง กว่าจะทำคลิปแต่ก็อิ่มก่อนแล้วจ้ะอิ่ม <laughs> อีกตัวหนึ่งสาวเอื้องก็ทอดให้ลูกสาวกินกับคุณสาเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามันมี4ตัว อันนี้สาวเอื้องก็เอามาต้ม3ตัวเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ให้สาวเอื้อง <laughs> กินเก่งกว่านี้ สาวเอื้องก็สิมากินให้หมดถาดคือพอ <laughs> ฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวเอื้องนำแน่นะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวเอื้องนำแน่นะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า สาวเอื้องก็กราบขอบพระคุณทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์นะจ้า มาเป็นกำลังแรงใจให้สาวเอื้อง โอ้ย อิ่ม กินข้าวเหนียวอิ่มไวจั่งซี้ล่ะ แล้วก็กินนั่นฉลอง กินน้ำโออิชิ <laughs> ไปแล้วจ้า เลิฟๆ นะคะ แล้วก็สาวเอื้องกราบขอบพระคุณที่สาวเอื้องก็มาฉลอง 1,000 ซับสไครบ์ เป็น ถือว่า <laughs> สาวเอื้องบ่รู้ว่าสิกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องจั่งใดเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋าที่มาให้กำลังแรงใจสาวเอื้อง ถึง 1,000 ซับสไครบ์ สาวเอื้องก็บ่คิดว่าสาวเอื้องสิมาถึงมื้อนี้ ถึงสาวเอื้องยังจะบ่ได้ซอง <laughs> ใบประกาศนียบัตรทางยูทูบ สาวเอื้องก็จะทำต่อไปนะคะ สาวเอื้องก็จะสู้ๆ ทำต่อไปนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ทุกท่านก็สู้ๆ นะคะ แล้วก็สาวเอื้องก็เป็นกำลังแรงใจให้ทุกท่านเหมือนเช่นกันนะคะ แล้วก็ <laughs> ขอบพระคุณทุกกำลัง โอ้ย คือเว้าหลายแท้ ในคลิปนี้ก็เว้าหลาย บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ <laughs> ก็สิเว้าหลายแน่เนาะ ฉลอง <laughs> ฉลอง คนฉลองก็เมาก่อนแล้ว <laughs> อันนี้สาวเอื้องก็สิไปกินต่อมื้ออื่นเช้า <laughs> บ๊ายบายค่ะ เลิฟๆ ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ